หนึ่งรังครับ ใกล้จะค่ำพอดี เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินข้าวค่อยมาดูกันครับ
ลืม เปิดใน พอยังแล้วเงี้ย ฟังได้ปะ
ป่านพีไพแล้วใช่ไหมเนี่ย
ลืมน้ำบ่ ลืมน้ำเหลือข้าง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก่อนที่เราจะตีผึ้ง
ขอกินทุนะ โอ้ ปลากระป๋อง ใส่กับยวก กระทาแล้ว
เซฟเซฟ ทบค่ำแล้วครับ ใกล้จะทบค่ำ เตรียมตัวครับ ผลลัพธ์อยู่ข้างล่าง นี่ครับผึ้งของเรา โอ้มันจะค่ำครับไม่ค่อยเห็น โอ้ยครับต่ำๆครับ ประมาณเมตรยี่สิบครับรังนี้ ต่ำๆครับ สูงจากพื้นไม่ถึงห้าเมตรครับ อืม สุดยอดครับ เอาละครับ พอแล้ว โอ้ย เดี๋ยวครับแป๊บนึง โอ้มันไกลจังกว่า ดูครับเนี่ย โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ อืม สวยๆครับ ดู สวยๆเลยครับ ความยาวครับผึ้งน่าจะประมาณเมตรยี่สิบนี่ครับ ความยาวของผึ้ง พานวิกบอกง่ายเกินไปครับวันนี้ <laughs> วันนี้กินกล้วยรอบค่ำครับนี่ กินกล้วยรอบค่ำครับพานวิกพานวิกบอกง่ายเกินว่างั้น ครับ ไว้ก่อนก็ได้วิก เอาดังใส่ก่อน ยังอยู่ครับหอน้ำสวยๆครับ เดือนห้าสวยๆ บิดเลย โอเค อืมครับ เกือบสิบกิโลนั่นแหละครับเนี่ย ยังใหญ่ครับ ค่ำมากแล้วมองเห็นเลย ครับ
มันน้อยสิ
หัวน้ำเมื่อกี้นะครับ สวยครับสวยอยู่ ได้อยู่ครับสี่ห้าขวดนี่แหละครับเนี่ย ต่ำๆเอาง่ายครับ กินกล้วยเลยพานบอก
ก็อย่างก็อย่างก็น้ำว่าก็อย่างก็หอม
โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ